สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้น ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่นะครับ ในเมือง Lubbock ที่รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา วันที่ 10 กรกฎาคมปี 2012 ช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็น ดร.โจเซฟ Sonnier อายุ 57 ปี ทำงานเป็นหัวหน้าแผนกพยาธิวิทยาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมืองนี้ ชีวิตประจำวันของเขาคือ ตื่นเช้าไปทำงานตามปกติ กว่าจะเลิกงานก็ปาไปทุ่มสองทุ่มแล้ว ในขณะเดียวกัน มันได้มีบุคคลแปลกหน้าคนหนึ่งแอบเข้าไปหลังบ้านโจเซฟ คนแปลกหน้าคนนั้นใส่กางเกงขาสั้น เสื้อยืดสีดำ และถือถุงพลาสติกใส่อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ในมือ หลังจากนั้นชายแปลกหน้าได้เดินไปเลื่อนเก้าอี้ที่วางอยู่ เพื่อมานั่งรอโจเซฟกลับมาบ้าน เขานั่งรออย่างนั้นไปนานถึง 3 ชั่วโมงกว่าๆครับ ต่อมา 1 ทุ่ม 30 นาที โจเซฟกลับมาถึงบ้านตามปกติเหมือนทุกวัน เขาเดินเข้าไปในบ้านเรื่อยๆ และแอบเห็นอะไรผิดปกติที่หลังบ้าน เขาจึงเดินไปดูตรงกระจกใกล้ๆ กลับเห็นว่ามีคนตัวใหญ่ๆนั่งอยู่บนเก้าอี้ โจเซฟจึงเลื่อนหน้าต่างขึ้นมาเล็กน้อยแล้วถามว่าคุณเป็นใคร มาทำอะไรที่บ้านของผม ไม่นานเลยครับ ชายที่นั่งอยู่ได้ลุกขึ้นแล้วพุ่งไปหาโจเซฟทันที โดยที่ยังไม่ได้พูดอะไรเลย แล้วหยิบปืนในถุงออกมา และยิงใส่หน้าอกโจเซฟไปถึง2นัด จากนั้นโจเซฟได้พยายามเอาตัวรอดด้วยการวิ่งหนีไปที่โรงจอดรถ แต่เนื่องจากเขาถูกยิงตรงจุดสำคัญ เขาจึงไม่สามารถหนีไปได้ไกลมากนัก จนเขาหมดแรงจึงนอนคว่ำหน้าลงกับพื้นตามลำดับ คนร้ายได้พังหน้าต่างเข้าไป เพื่อไล่ตามโจเซฟ และพอเขาเห็นว่าโจเซฟนอนแน่นิ่งอยู่ เขาจึงได้จัดการเอามีดที่พกมา แทงโจเซฟไปอีกหลายแผล เพื่อให้แน่ใจว่าโจเซฟจะไม่ลุกขึ้นมา แล้วไปขอความช่วยเหลือจากใครได้ วันถัดไปโจเซฟสมควรที่จะไปทำงานที่โรงพยาบาล แต่เขาไม่ปรากฏตัวขึ้น เพื่อนร่วมงานหลายๆคนเริ่มเป็นกังวลแล้วว่าเขาเป็นอะไรหรือไม่ เพราะปกติโจเซฟมักจะส่งข้อความหาเพื่อนร่วมงานคนใดคนหนึ่งให้ทราบก่อนเสมอ ถ้าเขาจะเข้างานสายหรือไม่ไปทำงาน แต่วันนี้มันแปลกๆ ไม่มีใครได้ข้อความอะไรจากเขาเลยแม้แต่คนเดียว หนึ่งในเพื่อนร่วมงานได้อาสาออกไปดูโจเซฟที่บ้าน ว่าเขาเป็นไข้ไม่สบายหรือไม่ หรือมีอะไรที่พอจะช่วยได้หรือเปล่า ซึ่งพอเพื่อนร่วมงานไปถึง หน้าบ้านมันก็ดูปกติดี แถมยังมีคนงาน2คนที่เป็นนักจัดสวนอยู่ที่หน้าบ้านของโจเซฟอีก จากนั้นเพื่อนร่วมงานได้เดินไปที่ประตู และเคาะเรียกโจเซฟให้มาเปิดประตูบ้าน แต่ไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆจากเขาเลย เพื่อนร่วมงานท่านนี้จึงได้มีการพูดคุยกับคนงานตามปกติว่าโจเซฟอยู่ที่บ้านหรือไม่ ซึ่งพวกเขาเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เห็นรถจอดอยู่ ซึ่งน่าจะอยู่ที่บ้านนั่นแหละ แต่เคาะประตูไปแล้ว กดกริ่งก็แล้ว แต่ก็ยังไม่มีใครมาเปิดประตูอีก ทั้ง3คนจึงเกิดความสงสัย และได้เดินวนรอบบ้านไปดูว่าเขาอาจจะอยู่หลังบ้านหรือเปล่า พอถึงหลังบ้านแล้ว พวกเขาเห็นว่าหน้าต่างมันถูกพัง เหมือนมีคนบุกรุกเข้าไปในบ้าน แถมยังพบกับปลอกกระสุนปืนตกอยู่อีก มันยิ่งทำให้พวกเขาเริ่มเป็นห่วงและกังวลมากขึ้นแล้ว หนึ่งในนักจัดสวนทันใดนั้นได้ติดต่อหา 911 ทันที และนักจัดสวนอีกคนหนึ่งกับเพื่อนร่วมงานได้เดินเข้าไปในบ้านเพื่อดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
911, what's the emergency?
I need somebody at 4603 21st. There's a bullet, the door's been broken into. It's a house that I work at.
ระหว่างที่เพื่อนร่วมงานของโจเซฟกับนักจัดสวนอีกคนหนึ่งกำลังเดินเข้าไปในบ้าน พวกเขาได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิดครับ นั่นก็คือคราบเลือดที่กระจายเต็มพื้น เก้าอี้ที่ล้มกระจัดกระจาย และสุดท้ายได้พบกับศพของโจเซฟที่นอนหมดสติอยู่ในโรงจอดรถครับ ต่อมาพวกเขาได้รีบเดินออกมาและพูดว่าโจเซฟเสียชีวิตไปแล้ว นักจัดสวนที่โทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ยื่นโทรศัพท์ให้กับอีกคนหนึ่งเป็นคนอธิบายข้อมูลเพิ่มเติม
What's inside the house?
We walked in, there was a bullet on the floor.
Uh-huh.
We searched the room and we found him in the garage, and he is not moving.
Is he not breathing? What's going on?
No, so he's not breathing, and it looks like it's been there for a while. He is laying face down. The blood is dried, and he is stiff. I'm sorry.
โดยไม่ถึง 5 นาที เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาถึงบ้านที่เกิดเหตุครับ อย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ สิ่งที่เจ้าหน้าที่พบในบ้านก็จะมีเลือดที่กระจายไปทั่วกำแพง และพื้น กระสุนปืน และนอกจากนี้ตำรวจยังพบกับรอยรองเท้าที่ใหญ่อยู่พอสมควรอยู่ในบ้านอีกด้วย เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานที่เดินทางตามมาภายหลังได้ตรวจสอบบริเวณรอบๆพื้นที่ในบ้านอย่างละเอียด ซึ่งส่วนอื่นๆหรือสิ่งของในบ้านก็ไม่ถูกเคลื่อนย้าย หรือถูกขโมยไปเลยตำรวจคาดการณ์ว่ามันต้องเป็นคดีฆาตกรรม ที่ตำรวจต้องรีบตามล่าคนร้ายที่ก่อเหตุนี้ให้ได้โดยด่วน เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ถือได้ว่าเป็นที่ตื่นตระหนกตกใจของคนในหมู่บ้าน และชุมชนที่อาศัยอยู่แถวนั้นพอสมควร เพราะโจเซฟไม่เคยมีเรื่องราวกับใคร เขาเป็นคนที่อัธยาศัยดี ยิ้มเก่ง ชอบช่วยเหลือคนเสมอ ไม่มีใครไม่ชอบโจเซฟเลย แถมเขายังมีหน้ามีตาทางสังคมอยู่พอสมควร เพราะเงินที่เขามีมันมากมายเป็นล้านเลยครับตำรวจได้พยายามหาแรงจูงใจของเรื่องทั้งหมดว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร นักสืบได้สืบหาประวัติของโจเซฟเพื่อดูว่ามันมีอะไรพอที่จะเป็นจุดเด่นได้บ้าง ซึ่งตามประวัติของโจเซฟเขาเกิดมาจากครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ มีฐานะ มีทุกอย่างครบถ้วนตามที่ใจต้องการ และพอเขาอายุได้ราวๆ 19 ปี เขาได้ตัดสินใจแต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่งที่รู้จักกันสมัยเรียนมัธยมปลาย โดยเธอมีชื่อว่าเบกกี้ กาเลกอส อายุ 57 ปีเหมือนกัน ทั้งคู่มีลูกด้วยกันทั้งหมด 2 คนครับ แต่ด้วยความที่โจเซฟเป็นคนที่มีจิตใจดี เขาจึงรับเด็กผู้ชายอีกคนหนึ่งมาเป็นลูกบุญธรรม และลูกๆที่เขาจะต้องดูแลมีทั้งหมดด้วยกัน 3 คนนั่นเองครับ ตามรายงานความสัมพันธ์ของพวกเขามันดีมากๆ มีความสุขตามภาษาครอบครัวทั่วไป แต่ต้องยอมรับว่าก่อนที่โจเซฟจะมาเป็นหมอ มีความรู้ความสามารถ หรือมีเงินเยอะได้ขนาดนี้ พวกเขาต้องผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันอย่างยากลำบาก ด้วยลำแข้งของตัวเอง โดยไม่พึ่งเงินพ่อแม่ตัวเองเลย และมันถือเป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างหนึ่งของพวกเขาเลยครับ แต่พอเวลาผ่านไปได้เกือบๆ30 ปี ในการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมา เบกกี้ตัดสินใจหย่ากับโจเซฟไป เพื่อไปอยู่กับผู้ชายอีกคนหนึ่งในปี 2001 ครับ หนึ่งในเหตุผลจากคนใกล้ชิดได้เปิดเผยว่า เธออยู่กับโจเซฟมานาน และเขาเป็นเหมือนแฟนคนแรกของเธอ และเธอไม่เคยเจอกับชายคนอื่นเลย เธอจึงอยากมีความท้าทาย หรืออยากรู้ว่าการใช้ชีวิตกับชายอื่น มันเป็นอย่างไร ซึ่งแน่นอนมันถูกใจเธอและเธอถึงขั้นยอมหย่ากับโจเซฟไปในที่สุดครับ แต่ต้องยอมรับนะครับว่าโจเซฟถือได้ว่าแมนมากๆ ที่เขาไม่เคยคิดจะขัดขวาง หรือคิดอะไรในแง่ลบเกี่ยวกับแบ็กกี้เลย เขาเข้าใจเธอทุกอย่างเป็นอย่างดี ซึ่งหลังจากที่หย่ากันไป ลูกๆของพวกเขาต่างย้ายไปอยู่กับแบ็กกี้ตามลำดับ แต่ก็จะแวะมาหาโจเซฟอยู่บ่อยๆ จากนั้นพอลูกของพวกเขาเริ่มโตขึ้น จนเข้าเรียนมหาลัย ลูกๆของพวกเขาก็ไม่เคยลืมที่จะแวะมาเยี่ยมเยียนอยู่เสมอ แต่เรื่องมันน่าเศร้าครับหลังจากที่เบ็กกี้แต่งงานใหม่ ชีวิตของเธอกับสามีใหม่ไม่สู้ดีนัก จนมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์เรื่อยมา และในท้ายที่สุด สามีของเธอได้ใช้ปืนยิงเธอจนเสียชีวิตไปในกลางปี 2010 จากนั้นสามีใหม่ของเธอยิงตัวเองตายตามภายหลัง ซึ่งทำให้ทั้งคู่จบชีวิตลงอย่างน่าสงสาร ชีวิตของคนเราสุดท้ายแล้วมันต้องดำเนินต่อไป เช่นเดียวกันกับโจเซฟที่เขาใช้ชีวิตโสด มีชีวิตที่ใครๆก็อิจฉา แต่เขาไม่ใช่คนที่เจ้าชู้ ที่เที่ยวไปมีอะไรกับผู้หญิง เขาเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวมาโดยตลอด ซึ่งหลังจากที่เขาทราบว่าเบกกี้เสียชีวิตไป มันทำให้เขารู้สึกเศร้า เสียใจ เขาทำอะไรไม่ถูก ชีวิตของเขาเหมือนดิ่งลงไปกับความโหดร้ายที่เกิดขึ้นกับอดีตภรรยา แต่เขาก็สามารถกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ โดยเขาเป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย ดูแลตัวเองอยู่ตลอดเวลา เขามักจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือเพื่อหาความรู้ใส่ตัว หรือออกไปฝึกเรียนเต้นซาลซ่านั่นเองครับ จนเขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้าคอร์สเรียนเต้นซาลซ่าด้วยกัน เต้นไปเต้นมา มันทำให้หัวใจของโจเซฟเต้นแรงขึ้นมาอีกครั้ง เขาไม่ได้รู้สึกแบบนี้กับใครมานานมากๆแล้ว ซึ่งริเชล เชติน่า อายุ 50 ปี เธอเคยแต่งงานมาแล้วถึง2ครั้ง มีลูก4คน ซึ่งเป็นลูกต่างพ่อกันนะครับ หลังจากที่พวกเขาเริ่มเห็นหน้ากันบ่อยขึ้น เริ่มเป็น partner ในการเต้นรำกันมากขึ้น พวกเขาได้ทำความรู้จักกัน และสุดท้ายตกลงปลงใจคบหากันตามลำดับครับ และแน่นอนว่ากิจกรรมที่เขาทำอยู่เป็นประจำ มันทำให้รู้ว่าเขาไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานตลอดเวลา จะไปเข้างานตอนไหนก็ได้ เพราะเขาเป็นถึงผู้บริหารระดับสูง แถมมีรายได้เข้าบัญชีมากมายซะเหลือเกิน หรือนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คนร้ายก่อเหตุนี้ขึ้น หน่วยสืบสวนจึงได้เริ่มปฏิบัติการสอบถามบุคคลที่ใกล้ชิดกับโจเซฟทุกคน เพื่อมาให้สอบปากคำและหาข้อมูลให้ได้ว่ามันมีอะไรที่หลายๆ คนยังไม่ทราบอีกหรือไม่ โดยคนแรกๆที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญมาพูดคุยก็คือ แฟนคนปัจจุบันของโจเซฟที่มีชื่อว่าริเชลครับ ตามประวัติที่คนใกล้ชิดได้เปิดเผยออกมาคือ เธอและโจเซฟได้คบหาดูใจกันมาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว และเธอเคยเริ่มกดดันให้โจเซฟยอมแต่งงานกับเธออีกครั้ง แต่โจเซฟไม่ยอม เพราะเขาอยากให้เกียรติอดีตภรรยาของเขาที่เสียชีวิตไป เขาจะไม่แต่งงานเป็นครั้งที่สองเด็ดขาด แต่ถ้าถามว่าเขารักริเชลไหม ต้องบอกเลยว่าทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่สวยหรูมาโดยตลอด วันที่ 11 กรกฎาคมปี 2012 หนึ่งวันหลังจากที่เกิดเหตุ ริเชลได้มาให้ปากคำกับตำรวจ ซึ่งพอตำรวจได้ให้เธออธิบายถึงความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับโจเซฟ เธอบอกว่าเขาเป็นคนที่เธอรักที่สุดในชีวิต ความสัมพันธ์ของพวกเขามันดีมากๆ เธอพูดถึงข้อดีหลายๆ ข้อของเขา ซึ่งถ้าดูจากปฏิกิริยาของเธอ ตำรวจเห็นแล้วว่าเธอไม่ได้ทำตัวน่าสงสัยเลย มันดูเป็นธรรมชาติมากๆ เธอได้เล่าถึงข้อมูลสำคัญออกมาอีกอย่างหนึ่งครับว่า เธอรู้สึกเหมือนว่าเธอถูกสะกดรอยตามอยู่ตลอด ไม่ว่าจะไปไหนหรือว่าทำอะไร มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เธอได้ไป fitness center แห่งหนึ่ง พอเธอลงจากรถ เธอแอบเห็นว่ามีผู้ชายรูปร่างแปลกๆ เหมือนคนโรคจิตมองเธออยู่ตลอดเวลา แต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไร พอสักพักหนึ่งชายคนนี้ได้เดินเข้าไปในจิม แล้วทำเหมือนไปออกกำลังกาย แต่ก็แอบมองเธออยู่ตลอดเวลาอีกเช่นเดียวกัน ซึ่งทำให้ในเวลาต่อมา เธอรู้สึกอึดอัด เธอจึงออกจากจิมแล้วกลับบ้านไป ตำรวจจึงได้ถามว่า สรุปแล้วมันมีบางคนที่คุณคิดว่าพวกเราจะต้องจับตาดูด้วยใช่ไหม ซึ่งเธอก็บอกว่าใช่ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่รู้จักว่าชายคนนั้นเป็นใคร แต่เธอได้พูดถึงชื่ออีกคนหนึ่งขึ้นมา นั่นก็คือดร.โทมัส ดิกสัน อายุ 55 ปี เขาทำงานเป็นศัลยแพทย์ให้กับโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง และมีคลินิกเป็นของตัวเองอีกด้วยครับ ซึ่งถ้าดูตามประวัติของโทมัส เขาเป็นคนที่ถือได้ว่าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของตัวเองเป็นอย่างมาก หลายๆ คนที่เคยใช้บริการกับเขา ต่างบอกว่าเขาเป็นคนที่น่ารัก ขี้เล่น ชอบทำให้คนที่มาใช้บริการรู้สึกเหมือนอยู่ที่บ้าน เป็นหมอที่เก่งมากๆในเมืองแห่งนี้ แต่ถ้าถามว่าทำไมริเชลถึงได้เอ่ยชื่อโทมัสออกมา นั่นก็เพราะว่าพวกเขาทั้งสองคนเคยคบหากันมาก่อนครับ จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นในปี 2008 ครับ ริเชลคือหนึ่งในลูกค้าที่ให้บริการของโทมัส เธอเจอโทมัสครั้งแรกตอนที่เธอไปใช้บริการฉีดโบท็อกซ์บนใบหน้าของเธอ และได้เพิ่มเพื่อนกันใน Facebook หลังจากนั้นเธอก็ได้ไปใช้บริการกับโทมัสอยู่เรื่อยๆ ทั้งสองได้เริ่มมีการพูดคุยกันมากขึ้น จนได้คบหากันในปี 2010 ครับ ความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นไปได้ด้วยดี และมันนานถึง 18 เดือนเลยทีเดียว นอกจากนี้ความสัมพันธ์ของพวกเขามันไม่ได้ถูกเปิดเผยให้คนทั่วไปรู้แต่อย่างใด เนื่องจากตอนที่โทมัสกับริเชลคบกัน จริงๆเขามีภรรยาและลูกอยู่แล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่แอบคบกับริเชลได้ถึง 18 เดือน ภรรยาของเขาก็จับได้ และได้ฟ้องหย่าตามลำดับ โทมัสไม่เคยรู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจในครั้งนี้ เพราะเขารู้ว่าชีวิตของเขาต้องการอะไร ซึ่งริเชลเองระหว่างที่คบกับโทมัสอยู่ พวกเขามีการทะเลาะกันอยู่บ้าง จนทำให้รักๆเลิกๆแล้วกลับมาคบกันอีก และความสัมพันธ์ของพวกเขาเหมือนจะเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆ จนริเชลได้มาพบกับโจเซฟในคอร์สเรียนเต้นซาลซ่า เธอเริ่มเปลี่ยนใจที่จะมาชอบโจเซฟมากขึ้น จากความเป็นกันเองของเขา และเป็นคนที่อยู่ใกล้ด้วยแล้วมีความสุข เธอรู้สึกเป็นตัวเองมากขึ้น จากนั้นเธอจึงตัดสินใจบอกเลิกกับโทมัส แล้วมาคบกับโจเซฟในภายหลังครับ ตอนที่เธอให้การกับตำรวจ เธอบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้ที่ทำให้โทมัสรู้สึกไม่พอใจ บวกกับอารมณ์ความหึงหวง จนน่าจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ ในวันเดียวกันหลังจากที่ริเชลได้เอ่ยถึงชื่อโทมัสขึ้นมา ตำรวจได้เดินทางไปหาโทมัสที่บ้านในช่วงกลางดึก เพื่อสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในระหว่างนั้น เขาและแฟนใหม่ของเขาที่ชื่อแอชลีย์ซึ่งเป็นเด็กนักศึกษาที่อายุห่างกันมากๆ อยู่ที่บ้านด้วยกันครับ ตอนนั้นโทมัสได้ให้ตำรวจเข้าไปในบ้านตามปกติ ตำรวจจึงขอแยกทั้งสองคนอยู่คนละที่เพื่อพูดคุย ตำรวจได้นั่งสอบถามโทมัสในห้องนั่งเล่น ส่วนตำรวจอีกท่านได้สอบถามแอชลีย์ในห้องครัวครับ ตำรวจตอนนั้นได้มีการแอบบันทึกเสียงไว้ระหว่างที่มีการสนทนากันดังนี้ครับ
We've had a homicide in Lubbock, Texas, and it involves a doctor that is well known to you and your ex-girlfriend, Rochelle.
Okay. That is my ex-girlfriend.
Her current boyfriend was murdered.
I don't know anything about him. I haven't talked to her in months and months.
เขาเหมือนจะปฏิเสธ และพยายามบอกว่าไม่รู้ว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้น เขาเองก็รู้สึกตกใจกับเรื่องนี้อยู่พอสมควร และสิ่งที่ยิ่งทำให้เขาตกใจไปมากกว่านั้นคือ เขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่ตำรวจสงสัยด้วย เพราะเขายืนยันได้ว่าเขาไม่ใช่คนร้ายที่ก่อเหตุอย่างแน่นอน พยานของเขาก็มีหมด เขาสามารถตรวจสอบได้และยินดีมากๆ เขาบอกตามตรงว่าเขารู้จักริเชลจริง และเธอเป็นอดีตแฟนของเขาด้วย ซึ่งเขารักและหลงเธอมากๆ รักจนยอมให้ครอบครัวของเขาพัง และไปเริ่มต้นใหม่กับเธอ แต่ความรักครั้งนี้มันไปต่อไม่ได้เฉยๆ มันก็แค่นั้น ซึ่งเขาเองก็ยอมรับตรงนี้ อย่างที่ทราบกันดีครับว่าความสัมพันธ์ของเขาและริเชลคบๆเลิกๆอยู่บ่อยครั้ง จนมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาจำได้ว่า เธอเขียนข้อความมาหาว่า เรากลับมาคืนดีกันไหม แต่อีกวันหนึ่งเธอเขียนมาบอกว่าขอโทษด้วยนะ เธอไม่สามารถกลับมาคบกันใหม่ได้อีกแล้ว เธอกำลัง in love กับ partner เต้นรำของเธอ ซึ่งเขาก็งงว่าอ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา มันไม่สมเหตุสมผลเลย ซึ่งเขาก็ทำอะไรไม่ได้จนเลิกติดต่อกับเธอไปครับวกกลับไปที่แอชลีย์ที่กำลังนั่งอธิบายเรื่องราวที่คล้ายคลึงกับที่โทมัสเล่าเลยครับ แต่มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่แตกต่างกันก็คือ ในวันที่เกิดเหตุมันมีชายหนึ่งคนมาหาโทมัสที่บ้าน และได้มีการไปยืนคุยกันแบบลับๆล่อๆ เหมือนไม่อยากให้เธอได้ยิน เพื่อนของเขามีชื่อว่าเดวิดเชฟเฟิร์ดอายุ 58 ปี จากนั้นตำรวจสองนายนี้ได้มีการปรึกษากันว่าข้อมูลที่ได้มาเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งจากข้อมูลที่แอชลีย์เล่า โทมัสเองกลับไม่ได้เอ่ยถึงเลย ตำรวจจึงได้เดินกลับไปหาโทมัสอีกครั้ง และถามว่าทำไมเขาไม่ได้เอ่ยถึงชื่อเดวิดเลย ซึ่งโทมัสบอกว่ามันไม่มีอะไรนะ เดวิดแค่มาเอาซิการ์ที่บ้านของเขาเฉยๆ ซึ่งเขากะว่าจะให้ตั้งนานแล้วแต่ไม่มีเวลา มันเป็นซิการ์คิวบา เป็นของฝากจากเพื่อนเขา แต่เขามีเยอะแล้ว จึงจะยกบางส่วนให้เดวิดเอาไปใช้ก็เท่านั้น เหตุผลนี้ฟังดูแล้วมันก็ไม่ได้แปลกอะไรครับ ตำรวจจึงขอตัวกลับ ในวันถัดไปจากข้อมูลที่ตำรวจมี พวกเขาได้เชิญให้เดวิดมาที่โรงพักเพื่อสอบปากคำ เขาบอกว่าเขาไม่รู้ไม่เห็น เขามีพยานบอกได้ว่าเขาอยู่ที่ไหน และทำอะไรในวันที่เกิดเหตุ คนร้ายไม่ใช่เขาอย่างแน่นอน แต่ตำรวจก็ยังสงสัยอยู่ดีครับว่าเขาอาจจะพูดความจริงออกมาไม่หมด แต่หลักฐานอื่นๆที่ตำรวจมี มันก็ไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากปล่อยตัวเขากลับไป 5 วันหลังจากที่เกิดเหตุ มีชายหนึ่งคนที่ชื่อพอล เรโนเขาได้ติดต่อหาตำรวจเกี่ยวกับคดีของโจเซฟ โดยพอได้กล่าวว่าเขาพอจะมีข้อมูลบางอย่างที่ตำรวจน่าจะสนใจ เกี่ยวกับคนร้ายในคดีนี้ ซึ่งพอเป็นบุรุษพยาบาล และอาศัยอยู่ที่บ้านเช่าแห่งหนึ่ง เพื่อนบ้านที่เขาเช่าอยู่ด้วยก็คือเดวิดนั่นเองครับ พวกเขาทั้งสองคนเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียน โดยสิ่งที่พอได้เล่าให้กับตำรวจฟัง คือเพื่อนของเขาที่ชื่อเดวิดเคยพยายามฆ่าตัวตายอยู่หลายครั้ง เดวิดมักจะมาปรึกษาเรื่องหนึ่งกับเขาเสมอ และเมื่อถามว่าทำไมเดวิดถึงคิดฆ่าตัวตาย เขาได้บอกว่าเดวิดไปฆ่าหมอคนหนึ่งในเมือง Lubbock ด้วยความที่ข้อมูลที่พอกำลังเล่ามันเริ่มมีรายละเอียดมากขึ้น ตำรวจจึงได้เชิญให้เขามาให้ปากคำที่โรงพักในวันถัดไปครับ พอได้เริ่มเล่าเรื่องทุกอย่างให้ตำรวจฟัง ว่าเดวิดสะกดรอยตามโจเซฟมาสักพักหนึ่งแล้ว พอถึงวันที่เกิดเหตุ เดวิดได้เข้าไปที่หลังบ้านเพื่อรอโจเซฟกลับมา แล้วเรื่องมันก็ได้เกิดขึ้นตามที่ผมได้เล่าไปเลยครับ ต่อมาตำรวจได้ถามว่าทำไมเดวิดถึงทำอะไรเช่นนี้ พอได้เล่าต่อว่ามันเป็นเหมือนกับรักสามเศร้า จริงๆ เรื่องทั้งหมดมันเกิดจากโทมัส ที่หลังจากเลิกกับริเชลไปแล้ว เขารับไม่ได้ที่ต้องเสียเธอไป พอเขารู้ว่าเธอเริ่มคบหากับโจเซฟ เขาก็ไม่พอใจ และได้จ้างให้เดวิดโดยเป็นการให้แท่งเงินถึง3แท่ง ซึ่งถ้าตีเป็นเงินก็จะอยู่ที่ราวๆ 3,000 ดอลลาร์ต่อแท่งเลยครับ และสิ่งที่พอได้เล่ามาทั้งหมดนี้ มันสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน มันจึงเพียงพอที่จะทำให้ตำรวจออกหมายจับทั้งโทมัส และเดวิดในข้อหาฆาตกรรม และทั้งสองต้องเตรียมตัวไปสู้ในชั้นศาลตามลำดับ ซึ่งถ้าทั้งสองคนมีความผิดจริง ศาลสามารถสั่งประหารชีวิตได้เลยนะครับ พอเวลาผ่านไปได้ราวๆ 2-3 เดือน แม้ว่าทั้งคู่จะอยู่ในคุกแล้ว แต่พวกเขาก็ไม่เคยปริปากพูดความจริงอะไรออกมาเลย ตำรวจจึงได้เสนอข้อแลกเปลี่ยนให้กับเดวิดว่าถ้าเขายอมพูดความจริงออกมา คดีที่อาจถึงขั้นประหารชีวิต ตำรวจจะลดโทษเป็นติดคุกตลอดชีวิตแทนได้ และสุดท้ายเดวิดก็ยอมรับข้อเสนอนี้ครับ และบอกว่าเขาพร้อมที่จะเล่าเรื่องจริงทั้งหมดให้ตำรวจฟัง เดวิดเล่าว่าแผนแรกจริงๆของพวกเขาคือ แค่ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างโจเซฟกับริเชลเฉยๆ ไม่เคยคิดที่จะฆ่าใครเลย โดยโทมัสได้บอกให้เขาคอยติดตามดูโจเซฟเรื่อยๆ และพอโจเซฟเข้าใกล้ผู้หญิงคนไหน ให้รีบถ่ายรูปเก็บไว้ เพื่อที่จะเอาไปแบล็กเมล์โจเซฟในภายหลัง แต่มันไม่สำเร็จครับ เพราะโจเซฟไม่เคยเข้าหาผู้หญิงคนไหนก่อนแน่ๆ และด้วยความที่เขาเป็นคนที่รักเดียวใจเดียว มีฐานะที่ดีอยู่แล้ว เขาไม่จำเป็นที่จะต้องดิ้นรนหาความรัก มันจะมีแต่ผู้หญิงซะมากกว่าที่อยากเข้ามาหาเขา เหตุผลนี้เองที่ทำให้ริเชลไม่ได้คิดอะไรมาก และมันยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาแน่นแฟ้นขึ้นไปอีก โดยโจเซฟได้มีการพาริเชลไปเที่ยวปารีสเพื่อฉลองวันเกิด 50 ปีของริเชลอีกด้วย และมันเป็นทริปที่โรแมนติกมากๆสำหรับทั้งคู่ครับ พอแผนแรกใช้ไม่ได้ โทมัสจึงได้คิดแผนกำจัดโจเซฟออกจากชีวิตของเธอไป เขาบอกว่าเขาจะไม่มีวันยอมแพ้ เพราะเขาถึงขั้นยอมหย่ากับอดีตภรรยา เพื่อมาคบกับริเชล มันจะจบง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ เขาจะต้องได้เธอคืนกลับมา และสุดท้ายเขาได้จ้างให้เดวิดจัดการเรื่องทั้งหมดให้เรียบร้อย จนเป็นที่มาของเรื่องทั้งหมดนั่นเองครับ ตอนนั้นตำรวจเองก็ยังชั่งใจอยู่ว่าสิ่งที่เดวิดพูดจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ และถ้าเขาพิสูจน์ได้จริงว่าเขาคือคนที่ก่อเหตุ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือปืน แล้วปืนอยู่ที่ไหน ซึ่งเขาได้อธิบายว่าเขาได้โยนมันทิ้งลงไปที่แม่น้ำแห่งหนึ่ง ตำรวจจึงได้ให้เขาพาเจ้าหน้าที่ไปดูว่าเขาโยนทิ้งตรงไหน จนสุดท้ายพวกเขาก็เจอกับปืนที่ว่านี้จริงๆครับ และนี่ถือได้ว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่ง เพราะมันจะมีแค่ฆาตกรคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าปืนอยู่ที่ไหน ต่อมาในวันที่ 29 สิงหาคมปี 2013 ศาลได้มีคำตัดสินว่าเดวิดมีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรม และต้องเข้าไปอยู่ในคุกตลอดชีวิต หลังจากที่เขายอมรับสารภาพเรื่องทุกอย่าง และเช่นเดียวกันกับโทมัสเลยครับ เขาก็ถูกศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิตในคดีจ้างวานฆ่า ซึ่งในปี 2018 โทมัสได้มีการยื่นอุทธรณ์ต่อศาล แต่ศาลได้ปฏิเสธไปครับ เมื่อใจเรานิ่งสงบและไม่คาดหวังใดๆให้เกิดความทุกข์ มองทุกสิ่งเป็นเรื่องธรรมดาทั้งทุกข์และสุข แล้วเราจะไม่รู้สึกผิดหวัง หรือเสียใจใดๆอีกต่อไป สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่งสวัสดีครับ